สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปกินอาหารเม็กซิกันที่ Boat Avenue นะครับ นี่ ฝนก็จะตกแล้วแต่ผมก็จะไปนะครับเพราะหิวมากนะครับตอนนี้ อยากกินอาหารเม็กซิกันอร่อยอร่อยครับ
ฝนจะมาแล้ว
อากาศดี ร้อนๆหน่อยครับ
มันอ้าว
เราไปกันเลยครับ
ไป
ไปชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปกินข้าวเรามาเดินเล่นชมที่หาดลากูน่านะครับ นี่
เดินไปทางบนข้างบนน่ะ มันจะเป็นบางเทาหาดบางเทาไปเดินเดินดูสิ
จะไปนู่นเลยเหรอ
ไม่เดินตรงนี้อ่ะ
เหมือนได้กลิ่นขนมเลยอะแม่
เออเขาทำขนมนะแม่ว่า
ที่ไหนอะ
อุ๊ยไม่ใช่โรตีไง ร้านโรตีร้านนั้นน่ะ
กลิ่นเหมือนไข่ห่าน กลิ่นเหมือน <laughs> คิดว่าไข่ห่าน
А, ну да. Ты чё, это, блядь, это даже не первая линия, это вообще минус первая линия. Нулевая линия.
กินไหม
เราไปกินข้าวเดี๋ยวมันอิ่มเหมือนตอนนั้น
I wanna take the Leo off.
อุ้งดูพี่เขาสิเขาขายอะไร
ไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอดู
เราดูเรียกเขามาสิ พี่เขาใส่หมวกหลายชั้นอุ้ยแม่จะล้ม ขายอะไรอะพี่
อะไร
ถ้าคนไทยมีกันเองค่ะ
อะไรนะสร้อยกำไลมีกันเอง
อ๋อ ถ้าเป็นคนไทยก็ขายกันเอง
อ๋อสร้อยกำไลขายกันเองอุ้ยแม่นี่
ค่ะ
อาการล่อแร่
ไม่เอาแบบไหนลูก
อ๋อพี่แต่งชุดแบบนี้แล้วเนาะใส่หมวก
ค่ะ
มันแดดไม่เห็นหน้าพี่เดี๋ยวถ่ายพี่ก่อน
อ๋อ
แม่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวสวยดิ
สาวสวย สาวสวยดูสิลูกไปดูกำไลเลือกกับพี่เขาสิมันมีเต่ามีอะไรด้วย
ดูเลยลูก เอาแบบไหน
มีสร้อย
ไปดูสิ
ค่ะ อันนี้สร้อยหมดเลย เนี่ยสร้อยหมดเลยลูก
เออนั่นไง มีธงชาติไทยด้วยหรือน่ะนะ ดูคุณนายเขาจะเลือกของเจ้าค่ะ อ๋อถูกใจแล้วเอาไปนู่นได้ไหมให้ดูเผื่อแดดอยากได้เอาไปเต็มที่
อ๋อค่ะค่ะ
ยืน
Daddy, do you want necklace?
มันมีหลายอย่าง พี่เป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย คนเชียงราย มาไกลเหมือนเราเนี่ยแหละ
นี่ครับ มีแบบสร้อยแบบนี้ครับมีแบบสร้อยใส่มีเขี้ยวตรงนี้
เป็นเขี้ยว
อ๋อแบบนี้เหรอ
อะไรนะ ไอ
ไหนแบบไหนอ่ะ
ช้างเหรอลูก งวงช้างเหรอลูก
เขี้ยว
อืม
นี้
อันนั้นมัน อ๋อ อยากเป็น งวงช้าง
แบบนี้เหรอ
ไหนเอามาโชว์แม่สิ เอามาโชว์แม่สิลูก
แบบนี้
ยกทั้งพวงมาเลย ให้ดูหน่อย เออ ไหนให้ถ่ายสิ สวยนะ ป๊าบ
M
อันนี้คืออะไร ข้อแขน
500
ค่ะ
อันนั้นคือ
มีหลายแบบแบบนี้ก็เอามาใส่
หอยเหรอ
แขนก็มีใส่ที่ขาก็มี
อ๋อ แล้วที่หัวน่ะ สวยจัง <laughs> มีทุกอย่าง เออ เอาเลือกสิลูก
ถ้า เป็นคนไทยก็ใบละ200
แล้วจะขายให้ฝรั่งเขาเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ บางคนก็ให้300อย่างนี้ก็มีพี่ก็ขอเกินราคาหน่อยเพราะว่าพี่รับมาก็100
อ๋อ ก็ไม่ได้นะเออ อืม ให้ขายให้นักท่องเที่ยวอีกราคาหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ไม่บอกเขาใช่ไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> อันนั้นไม่ใช่นักท่องเที่ยวแล้วอ่ะ
อ๋อ
อืม อืม อยู่นานกว่าคนไทย
<chuckles> อยู่นานกว่าคนไทย <chuckles>
<laughs>
ขายได้เลยค่ะ
เอานี้ได้ไหมแม่
อันไหนลูก ชอบอันไหน เอายกขึ้นสิ ยกขึ้นโชว์สิ จะเอาไหน ยกขึ้นให้ ท่านผู้ชมดูสิ เจ้าสีดำเหรอ
ใช่
มักสีดำเหรอลูก
ใช่
แม่ว่าสีขาวได้งาม นั่นล่ะ มันจะ
วากันดา
เอาชอบสีไหนก็เอา เอาให้พี่เขาถอดออก
สีดำ เนี่ย
อืม
เอาดำหรือ ตกลง
ได้
จะเอาดำ
เลือกยากอะมันสวยทั้งสองสี
จะเอาเลยล่ะ ไหนดูสิ อันนั้นมันคืออะไรอะคะ
สร้อย
อืม
มันคือสร้อย สร้อย อันนั้นเขาทำจากอะไรอะ
ค่ะ อืม
Прикол.
อันนี้พี่ก็ไม่รู้ นะเพราะว่าพี่ซื้อจากเขามาแล้วก็พี่ก็มาทำ
Ветра нет вообще.
อื
ใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ม อ๋อสร้อยมันจะนี่แล้วอะ มันจะขาดไหม
อืมไม่ขาดค่ะ
อืม
ไม่ขาดง่าย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ถ่าย ไหนลองใส่ให้ดูสิ
ๆใส่ดู
ลองให้พี่ใส่ให้ดูสิคล้องคอสิ แล้วเดินมาชมสินั่นเสื้อก็ดำสร้อยก็ดำมองไม่เห็นเลยทีนี้น่ะ
ก็ใส่เสื้อสีอื่นนะวันหลังอ่ะ
ประมาณนั้นเหรอ โอเค
ช้าง
เอาแล้วจะเอาเส้นนั้นอีกเหรอ เราจะเอานี้อีก เอาข้อมืออีก
เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆหาดนะ อันนี้ก็เป็นเวทีมวยนะครับนี่
อ๋อเขาจะมีการตีมวยเหรอลูก ชกมวย
ต่อย
ต่อย
เขาไม่ตีกัน
<laughs> อุ้ยดูคนมาเที่ยวเยอะมากเลยลูก ต้นไม้นี่ก็บัง โอ้ย ไปดูเวทีมวยก่อนสิลูก
ยามาฮ่า
ไหน
นั่นไง
เดินดูเวทีมวยนิดนึง
วันที่เธอในตอนนี้เย็น
อ๋อ นี่ไง ใครจะตี ใครจะชกมวย นี่ไงมีรูปอยู่ลูก
เอาบัวขาวมา
ไม่ใช่
แล้วก็ใครนะแม่ที่ว่าไอ้นี่
นี่คนนี้ คนนี้นี่ไง
อ๋อ ไม่รู้จัก
โอเค
ไป
ไปจะไปเดินข้างหน้ากันลูก
มี อีกคนนึง ไป
อากาศดีมากมากวันนี้น่ะ ไม่ร้อนไม่หนาวไม่เย็น
สายบัว อยากกินแกงสายบัว
แกงสายบัวใส่ปลาทูดื้อ
ใช
ยาย่แซ่บมากเลยนะ ยายแกงเนี่ย
แม่เราไปผิดทางเราไปผิดทาง
กะทิเนาะ ปิดทางแล้วเอา ไปทางทุน
<laughs> เราจะลงไว้นู่นแล้ว อันนี้ก็คือตรงที่เขานวดกันนะครับ
จุดนวดใช่ไหมลูก
นวดก่อนไหมลูก
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เราก็จะตามคุณนาย
สุดละ
ไปดูนู่นไง เขายังไม่ลงมากินข้าวกัน ไม่มีคนเตะบอลเหรอวันเนี้ย อุ้งระวังป้า
สุดแล้ว
สุดอะไรยังมีอีก เดินไปเรื่อยๆ
น้องมาสุดแล้ว
โอเค อุ้มเต้นสิเพลงนี้
ไม่รู้จัก ครับ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงร้านมามาซิตาเม็กซิกันแล้วนะครับ
ไปดูซิค่ะ ตามคุณนายทำไมเดินแบบนั้น <laughs> อันนี้ใช่ไหมร้านนี้ที่เราจะมากินกัน
ไม่ใช่อันนี้ฮะนี่ฮะ
อ๋อ เย้โอ้ย ร้านก็สวยๆนะเจ้าค่ะ ดีค่ะ เดี๋ยวรออาหาร
นั่งโต๊ะ
ตอนนี้ก็ได้จ้ะ
โต๊ะที่เคลียร์แล้วไหมคะ
อ๋อได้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 
โอ้ย
สองหนุ่มหิวมากใช่ไหมเอาเมนู <laughs> โอเคโอเคกินข้าวกินข้าว เราจะมาดูเมนูเขา มาดูเมนูมันมีอะไรมั่ง อุ้มสั่งอะไรไป
สั่ง เอาพาสต้า ทาโก้ครับ
ทาโก้ แม่เอาอันนี้ น่าอร่อย
Enchilada ไม่เอา enchilada เหรอ
โอเค โอเค เดี๋ยวเรารออาหารมา
Enchiladas for me and her, al pastor. And can I get a classic burrito for takeaway?
With chicken or beef or
Grilled chicken, please.
Grilled chicken.
Hey, order.
Taco al pastor นะครับ
เอา pastor นะคะเอาเป็นแป้งอะไรคะ
มีอะไรบ้างครับ
แป้ง flour แป้ง soft corn หรือ crispy อะค่ะหรือแป้งกรอบ
เอา soft corn ครับ
Soft corn นะ
And soda water for me.
Soda water.
Water.
Water for her.
Water.
Oh, what you want?
Oh.
Water.
Water.
โอเคครับอาหารเรามาแล้ว
Thank you.
เรามาดูซิอะไรมาก่อน
กินนาโชครับ
นาโชใช่ไหมนี่อาโชสิ
Tortilla chips.
เอาใส่ซิเอาใส่ไหนคะกินยังไง
หกครับหก
คุณชายก็จะกินแล้วนะครับเฮียเลียราดเลยนะครับ โอ้ย
What's wrong?
เอ๊ะ
No, not an Air Liquide.
แซ่บบ่ อันนี้แดดจะกิน
Thank you.
ชีส
ชีสอุ้ย
นี่นาโจ
Yeah, move your stuff.
หนาเนี่ยของน้องอุ้งนะ
มา
ฮะ
แม่
อันนี้ของน้องอุ้ง นี่
โอ้ยเอียดสูงสูงอุ้งเอียดสูงสูงไปเลย หัก หมุนสิลูกหมุนหมุน
เอา
อ่ะ
ขาด
เอาถ้วยเอาจานน่ะเข้าไปใกล้ๆ เออ สิได้กินมานอมือนี้ เอาช้อนสิลูก โอ้ยใส่มือเอาจัดไป กินไปเลย ชีสทั้งนั้น
นี่ก็คือเอาพาสเตอร์ที่เป็นทาโก้นะครับ นี่เลยมีสับปะรด มีหมูหรือไก่ด้วยครับ อร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูครับ
อร่อยไหม จัมมี่
ก็ไม่
ไหนโชว์ข้อแขนสิ
ผมก็ขอตัวจบคลิปนี้ลงนะครับ อาหารก็อร่อยมากนะครับวันนี้อิ่มมากเลยนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย